สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบรรณการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราเห็นข่าวสารในช่วงนี้นะ ก็บอกว่าเป็นข่าวที่ มันจะบอกว่าน่าเศร้าก็ได้นะจะบอกว่าดูแล้วมันก็หดหู่ก็ได้นะข่าววิกฤตต่างๆนะคนบาดเจ็บล้มตายจากการระบาดของโควิด -19 คนบาดเจ็บล้มตายนะจากภัยสงครามความขัดแย้งนะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ภาพข่าวที่เข้ามากระทบตาเรานะเสียงข่าวที่มากระทบหูเราเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกนะถึง เขาเรียกว่าความตายนะที่ใกล้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขนะหรือว่าเรื่องของการศึกสงครามนะเราเห็นชีวิตมนุษย์นะครับมันมีความเสี่ยงนะมันมีภัยที่เกิดขึ้นได้นะจากหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายสาเหตุเหลือเกินนะครับ เราก็เห็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาไม่มีใครหนีพ้นนะเรื่องของความตายไปได้นะแต่ว่าถ้าเมื่อเราคิดถึงเรื่องความตายแล้วจิตใจเราหดหู่ท้อแท้เศร้าหมองเนี่ยถ้าคิดแบบนั้นถือว่าคิดผิดนะครับนะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยที่ควรทำนะเมื่อเราเห็นมรณานะหรือความตายที่เกิดปรากฏเป็นข่าวเนี่ยก็คือให้เราหวนนึกขึ้นมาเป็นสตินะเรียกว่ามรณานุสติ คือมีสตินะให้รู้อยู่กับเรื่องของความตายนั่นเองนะหรือสิ่งที่เป็นธรรมดาของการเกิด เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีความตายเป็นธรรมดาเกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตาย นั้นเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยแหละครับสำคัญ โดยเฉพาะเกิดเป็นมนุษย์เรามีโอกาสพบพุทธศาสนานะเกิดมาแล้วเนี่ยเราควรจะได้อะไรไปจากการเกิดเป็นมนุษย์อันนี้สำคัญนะครับพอเกิดมาแล้วทุกคนไม่มีใครหนีพ้นได้ฮะความตายจะกลัวก็ตายฮะไม่กลัวก็ตาย นะมรณานี่ถ้าเราใช้เป็นก็จะเป็นมรณานุสติก็จะเป็นกุศลนะทำให้เราพัฒนาจิตให้สูงขึ้นนะค้นหาสัจธรรมนะความจริง นะได้สูงขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองเรื่องมรณาเนี่ย นะในแง่ลบจนกระทั่งจิตหดหู่นะท้อแท้เนี่ยอันนี้เป็นการมองผิดนะเกิดอกุศลจิตขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามองแล้วเรากระตุ้นเราความไม่ประมาทหรือทำให้เราเร่งให้เกิดสติ ใช้ปัญญาพิจารณาอะไรที่เป็นความสงสัยที่อยู่ภายในจิตใจเราอย่างเช่นตายแล้วไปไหนตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญนะฮะแล้ว มันเป็นยังไงกันแน่นะความจริงเนี่ยพระพุทธเจ้ามีไหมนะคำสอนพุทธเจ้าพระธรรมเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยมรรคผลนิพพานมีจริงไหมนะ คือสิ่งต่างๆที่เป็นความสงสัยที่อยู่ในใจเราอะนะที่ยังไม่มีคำตอบนะแต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เนี่ย แต่แน่นอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนก็คือคำสอนของพระองค์คือพระองค์ตรัสรู้นะไม่ใช่เราตรัสรู้ พระองค์ตรัสรู้นะหรือรู้แจ้งในอริยสัจสี่ไม่ใช่เราที่รู้แจ้งอริยสัจสี่ นะพระองค์เดินบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะบรรลุมรรคผลนิพพานนะเป็นพระอรหันต์ นั่นก็คือพระองค์อีกไม่ใช่เรานะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะเราถึงจะรู้แจ้งอย่างที่พระพุทธเจ้านะพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายรู้แจ้งได้ ก็คือน้อมนำคำสอนของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติ นะเพื่อค้นหาสัจธรรมความจริงนะเพราะฉะนั้นคำว่ามรณานุสติเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงกระตุ้นเรานะให้ภิกษุนะผู้เห็นภัยในสังสารวัฏเนี่ยได้ เกิดเขาเรียกว่าการขบคิดพินิจพิจารณาถึงความเป็นอยู่ของชีวิตนะความมีอยู่ของชีวิตเนี่ยอะไรที่เป็นสาระประโยชน์สำคัญสูงสุด ก็คือความพ้นไปนะแห่งความทุกข์ที่ปัจจุบันนั่นเอง นะความทุกข์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายนะความทุกข์จากความพัดพรากความโศกเศร้านะพี่ลี้พี่ไลลำพันธ์นะความทุกข์ทางใจ นะความ ไม่สมหวังนะความขัดเคืองทั้งหลายนะซึ่งเป็น ความทุกข์อ่ะนะพระพุทธเจ้าสอนให้ไปค้นที่เหตุนะเหตุก็เกิดจากอะไรเอ่ยนะเกิดจากสมุทัยนะสมุทัยก็คือเหตุก็คือกิเลสตัณหานั่นเองนะ แล้วก็ สอนเรื่องของทางให้ถึงความดับทุกข์นะก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการนะครับแล้วก็ความดับทุกข์ก็คือนิโรธ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งพระเจ้าตรัสสอนเราแต่แน่นอนความสงสัยเรามันไม่หายไปหรอกฮะเพียงแค่ได้ฟัง นะได้อ่านนะไม่หายนะเราจะต้องลงมือประพฤติปฏิบัติ แต่ก่อนลงมือประพฤติปฏิบัติก็ต้องศึกษาก่อนนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องชีวิตคืออะไรนะชีวิตนี้คือขันธ์ห้านะขันธ์ห้าคืออะไรคือกองห้ากอง นะกองรูปนะก็เรียกรูปประขันธ์นะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะย่อๆนะครับ ก็เรียกว่าเวทนาขันธ์ก็คือกองเวทนาความรู้สึกอารมณ์ทั้งหลายนะรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆ นะกองสัญญาและสัญญาขันธ์นะก็คือความจำได้ความหมายรู้นะจดจำสิ่งต่างๆได้ กองสังขารเรียกว่าสังขารขันธ์นะก็คือความนึกคิดปรุงแต่งจินตนาการต่างๆนะครับกองวิญญาณหรือวิญญาณขันธ์การรับรู้นะผ่านทางช่องทาง ประตูทั้ง6ของจิต นะครับก็เรียกว่านะกองวิญญาณ มันเราทำความเข้าใจกับเรื่องของชีวิตเราแล้วหรือยังเข้าใจเรื่องของขันธ์ห้าดีแล้วหรือยังว่าขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงขันธ์ห้านี้เป็นทุกข์นะเป็นตัวแปรปรวนนะมันไม่สามารถหยุดอยู่ได้ตัวขันธ์ห้านี้มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ เพื่ออะไรครับเพื่อนะไปรู้ว่าจิตเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะในห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นห่วงโซ่แสดงการทำงานของจิต นะที่มันเวียนตายเวียนเกิดนะมันมีความทุกข์ นะความทรมานต่างๆอย่างไรเนี่ย นะก็คือย้อนไปดูการทำงานของมันในแต่ละเวลาแต่ละวัน นะในแต่ละชาตินั่นเองนะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เราสามารถไปถึง นะค้นหาความจริงคือเจ้าอวิชชาหรือความไม่รู้เนี่ยนะก็คือไปหาความจริงจนรู้ แล้วละมันเสียละมันก็คือ ทำให้ความจริงนะอริยสัจสี่เกิดปรากฏขึ้นเสียนะเมื่อสามารถทำให้เกิดปรากฏขึ้นได้อวิชชานี้หมดไปเพราะอวิชชานี้เป็นเหตุนั่นเองทำให้เกิดการเวียนตายเวียนเกิด นะนี่คือความสำคัญนะครับ หากเราเตรียมตัวพร้อมทุกด้านเนี่ยทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยเรื่องจิตใจก็คือการศึกษารู้เหตุรู้ผล เหตุไหนทำให้เกิดเหตุไหนทำให้ไม่เกิดเหตุไหนเป็นเหตุแห่งทุกข์เหตุไหนเป็นเหตุแห่งความดับทุกข์นะเหตุผลเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับถ้าเราเตรียมตัวพร้อมทุกด้านร่างกายและจิตใจมรณาไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะเท่ากับกิเลสกรรมแล้วก็วิบากเพราะกิเลสกรรมวิบากมันกำลังบ่งบอกถึงเรื่องของสังสารวัฏการเวียนตายเวียนเกิดในห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏที่มันไม่จบสิ้น ตราบใดคือตัวเชื้อกิเลสตัวสุดท้ายในสังโยชน์10นะซึ่งก็คือเจ้าอวิชชาเนี่ยนะซึ่งมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นนะซึ่งละได้ นะในสังโยชน์10หมดสิ้น นะครับเส้นทางที่จะไปละเจ้า อวิชชาเนี่ยซึ่งเป็นกิเลสตัวสุดท้ายในสังโยชน์10เนี่ยก็คือต้องเดินย้อนกลับไปที่ต้นตอของจิต จิตคืออะไรก็ต้องไปหาดูนะลองไปศึกษาปฏิบัติไปค้นหากันเองนะครับจิตคืออะไร นะครับแล้วเราจะย้อนต้นตอไปได้อย่างไรก็ย้อนไปโดยใช้ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการศีลสมาธิปัญญา นะย้อนไปทำไมย้อนไปเพื่อจะไปละทำลายกิเลสสังโยชน์10นะก็ไล่เป็นข้อๆไป นะผู้ที่สามารถละกิเลสสังโยชน์3ได้เนี่ยก็เรียกบรรลุธรรมขั้นต้นก็เป็นพระโสดาบัน ผู้ที่สามารถละกิเลสสังโยชน์3ได้แล้วก็ทำให้กิเลสราคะกับโทสะเบาบางลงก็บรรลุเป็นพระสกทาคามีนะผู้ที่สามารถละ นะกิเลสสังโยชน์5นะก็เรียกว่ากิเลสสังโยชน์เบื้องต่ำก็เป็นพระอนาคามี แต่ทั้ง 3 ขั้นนี้นะครับถ้ายังไปไม่ถึงอวิชชาก็ยังต้องเกิดอีกนะครับก็เกิดลดหลั่นกันไป นะบ้างก็เกิด7ชาตินะครับ 2-3 ชาตินะชาติเดียวนะจนกว่าจะไป ละเจ้าอวิชชาซึ่งเป็นสังโยชน์ตัวสุดท้ายในกิเลสสังโยชน์10ก็มีพระอรหันต์เท่านั้นนะครับที่สามารถละได้หมดสิ้น ก็สิ้นการเกิดนะเมื่อสิ้นการเกิดก็หลุดพ้นจากกิเลสกรรมแล้วก็วิบาก นะไม่ต้องเกิดนะก็ไม่ต้องมารับผลกรรมอะไรทั้งหลายมันสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่มรณาหรือความตายสิ่งที่น่ากลัวก็คือเมื่อเกิดมาแล้วแล้วไม่รู้นี่แหละแล้วไปทำบาป นะบาปกรรมแล้วเป็นวิบากบาปกรรมพอเกิดมาใหม่ก็ต้องชดใช้นะพบเจอสิ่งร้ายๆนะต่างๆนะครับในทางตรงข้ามถ้ายังต้องเกิดถ้ามีบุญกรรมก็เกิดมาพบเจอสิ่งดีๆ นะครับเช่นมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะมีสติปัญญาดีนะมีทรัพย์สมบัตินะที่พออยู่ไปได้นะครับไม่เป็นทุกข์ร้อนมากเกินไปนั่นเองนะแต่ทุกคนเกิดมาตายทั้งสิ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ